เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราจะมาพาลงดัน 51 หรือดันสัปดาห์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีส่วนวัตถุดิบเนี่ยในการทำของทองเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับเห็นไหม แต่ว่าหินเขียวเนี่ยมันจะได้อาทิตย์หนึ่งแค่4เนาะ แต่ว่าใบฟ้าเนี่ยมันจะได้4 แต่ว่าอีกอันหนึ่งอะไปกดส่ง quest มันจะได้5เนี่ยหมีก็สร้างไปตอนนี้ก็น่าจะ3ชิ้นแล้ว พอเราได้มาเสร็จเราก็อย่าลืมมาอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับ มันทำให้ CP เราพุ่งพล่านเลยครับของทองเนี่ยใส่ชิ้นหนึ่งบวกประมาณ100แล้วอันนี้แล้วแต่ส่วนนะประมาณ100 170เนาะ เพราะนั้นเพื่อนๆต้องทำเลยครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ วันนี้เราจะมาพา ลงนะครับว่าทำยังไงบ้างนะ ซึ่งอันนี้หมีก็ลงมาแล้วแหละ แล้วก็ซึ่งบอสมันจะมีหมด4ตัวเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมีพูดคร่าวๆก่อนคือบอสตัวแรกเนี่ย มันจะเอา skill เชือกมาเนี่ย โดนคนไหนเนี่ยก็ให้อีกคนนึงไปอยู่ใกล้ๆกัน ตัวที่2เนี่ย บอสมันจะมี3จังหวะครับ ก็มันจะเป็น LE กว้างๆ ก็ให้เรากระโดดประมาณ3ทีก็จะพ้น ส่วนตัวที่3นะครับ มันจะเสกระฆังทองสุ่มใส่คนหนึ่งก็ให้เราตีระฆังทองแค่นั้นเอง ส่วนตัวที่4เนี่ยโผล่มาเนี่ย มันจะเรียกคล้ายๆเป็นซอมบี้หรือผีมา4ตัวให้เราฆ่าให้หมดก่อน ไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเราปล่อยมันเนี่ย เดี๋ยวมันจะตึงผู้เล่นเราทั้งตี้แล้วก็ดูดเลือด ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นปัญหานิดนึง เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าพูดมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ เรามาเล่นเลยดีกว่า เชื่อม รับสมัครปาร์ตี้ไปเลยครับผม จะมีคนรับเราไหมนะ นี่ไม่รับเอาอีกอันนึงอะ รวมปาร์ตี้แล้วครับผมคลิปยาวนะ เดี๋ยวหมีจะพาลงให้ดูเลยดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจง่ายกว่าเนาะ เริ่มมาเราก็ตีมอนก่อนเลยครับ พอเราเคลียร์ตรงนี้ไปเสร็จพอไปข้างหน้ามันก็จะเจออีกมา4ตัวนะฮะ พอเราฆ่าบอสมันก็จะมีทั้งหมด4ตัว แต่ว่ามันจะเป็นทีละ step step นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ลุยครับผมบอส ซึ่งบอสตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือมันจะเสกเชือกครับผม เสกเชือกมา2อันสุ่ม ก็คนที่โดนก็ให้มาอยู่ใกล้ๆกัน เอาง่ายๆนะ เอาตัวนี้ง่ายๆคือทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ4คนแค่นั้นเองจบ พวกตัวยิงไกลก็มายืนใกล้แค่นั้นเองครับ ง่ายเลยเนาะ ชึบ ชึบ บวกพลังโจมตีก่อนนะครับผม ชึบ เพลงดาบก้าวกระบี่เดียวได้ยอ เราไปเพื่อน เอายื้อ เอาไปฮีกระบี่เดียวได้เวอร์ชันหนึ่ง เอ้ยเฮ้ยไม่ทันละมายื้อโอ้ยหลบ โอ้เห็นไหมครับว่าโดนแรงมากเลย นี่หมีอยากลองโดนดูแล้วนะ เจ็บ เห็นไหมครับ เอ้ย มันใช้เชือกยังวะ ยัง เฮ้ย เนี่ยครับ เนี่ยหมีโดนเห็นไหม หมีก็จะเข้าไปใกล้ๆกับเพื่อนคนที่โดนเห็นไหม อยู่ใกล้ๆกันแค่นั้นเองครับ พยายามคนที่โดนเชือกรัดอะให้อยู่ด้วยกันครับ เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่อยากแบบสนใจเลยอะ เพื่อนๆก็เอาทุกคนมา4ตัวมายืนอยู่ด้วยกันเลยครับ แค่นี้ก็จะผ่านง่ายๆเลยเนาะ เพราะว่าต่อให้มันมัดใครก็แล้วแต่ยังไงยังไงก็อยู่ด้วยกันหมดเนาะ ไม่คีเลยวะ ถ้าคีมันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแรงกว่านี้เยอะ เฮ้ย แหลกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่แหลกดิ อ๋อ มันปล่อยระฆังทอง เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะปล่อยระฆังทองสุ่มมาใส่คนหนึ่งก็ให้เพื่อนเราตี เมื่อกี้เพื่อนเขาวิ่งไปตีละ พอระฆังทองแตกมันก็จะโดน มันก็จะล้มให้เราตีอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เหมือน damage ตีนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยวะ หมีไม่ค่อยคีเลยวะ โอ้โห กระโดดหลบครับ เรียบร้อยครับสำหรับตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่2ต่อนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากเพื่อนๆต้องลงด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลงเนี่ยเสียหายนะครับ บอสก็มี5ตัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้มันแค่โหมดธรรมดาครับเดี๋ยวโหมดยากอะโหดกว่านี้เยอะ อันนี้เขาก็คงไม่อยากทำให้เกมมันยากมากเว้ยเดี๋ยวคนเลิกกันใช่ปะล่ะ เพราะว่าอันนี้มันส่วนสำคัญเลยนะ เพราะอันนี้มันส่วนสำคัญเลยครับ เพราะว่ามันจะได้ของทองเนี่ยมันก็คือทำให้ตัวเราอะเก่งหรือไม่เก่งเลยเนาะ อันนี้เริ่มมาให้ตีพวกแมลงก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแมลงมันจะตึงเรา แมลงมันจะตึงเรา โอเคแล้วกูโดนโอ้ยเกือบโดนอุ้ยโดนนี่ว่าเป็นกรรม เนี่ยคนนั้นเขาวิ่งไปตีแมลงให้แล้วฮะ เดี๋ยวมันจะมีมาพวกซอมบี้อะครับเห็นไหมที่เกิดมาควรต้องรีบฆ่าเลยครับแต่ว่าอันนี้มีคนเขาไปฆ่าแล้วไงหมีก็เลยไม่ต้องหมีก็เลย damage บอสอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าตัว damage ตีบอสเร็วมันก็ดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราไม่ฆ่าพวกซอมบี้เนี่ยมันจะเกิดคือซอมบี้เนี่ย สักพักนึงอะซอมบี้มันจะตึงตัวละครเราก็ดูดเลือด เฮ้ยไม่มีคนไปฆ่าว่ะมีเห็นเฮ้ยเดี๋ยวช่วยครับ ตอนนี้เราก็มาตีพวกแมลงเนี่ยครับ เฮ้ยเอ้าดูดกูอีกเฮ้ย ไม่เป็นไรครับมีคนไปตีแล้วไม่เป็นไรเราอัดต่อเลยครับ combo skill ไปครับฟาดฟาดฟาด โดนหลบครับผม หลักๆก็คือเอาง่ายๆซอมบี้เกิดอะหรือตัวอะไรเกิดอะให้เพื่อนๆฆ่าที่เป็นลูกมันเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นสังเกตว่าจะมีคนไปตีอยู่แล้วหมีก็ไม่ต้องแล้วฮะหมีก็ damage ไปเลยนะครับ อ้าว เห็นไหมถ้าเราฆ่าไม่หมดเห็นไหมมันจะโดนตึงแล้วเราจะโดนดูดเลือดเห็นไหมฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ดูดแบบทีเดียวเราตายไงแต่ว่าเราก็ควรจะจัดการลูกน้องมัน ก็ประมาณนี้ฮะ เราก็อย่าลืมหลบ skill บอสด้วยนะเพราะโดนทีนี่ครึ่งหลอดเลย เอาละก้าวกระบี่เดียวได้ ขั้นสุดยอดจ้า โอ้โห อ้าวแวบโอ้โหโดนเข้าไปครับก้าวกระบี่ของเรา คือ ตอนนี้มันขั้น3แล้วต้องรีบฆ่านะ อันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดขั้นสูงๆไปเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เราไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นเรารีบฆ่าก่อนครับมันไม่ดีแน่นอนแหละครับ <laughs> สับครับหวดครับก้าวกระบี่เดียวได้จ้า ไม่เป็นไรครับถ้าตอนนี้ถ้ามันไม่เรียกลูกเราก็ฆ่าได้เลยครับอุ้ยเฮีย คุยเฮลหน่อยโอเค ต่อไปตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้องรีบฆ่าแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวอแล้วอะ หมีไม่ได้กินข้าวเลยเวรกรรม ตัวนี้เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนโดนบัฟอะก็ให้ไปตีระฆัง มันจะมีซ้ายขวาแค่นั้นเองครับ ตัวนี้หมีว่าจะน่าจะง่ายสุดแล้วมั้ง โหเขามาอย่างหล่อเลยว่ะ โอ้โห อย่างนี้ต้องตีให้หัวทีมมาแหละ มาอย่างหล่อขนาดนี้ เป็นพระเอกเหรอพี่ ราชันกะเรียน โอ้โห วิชาตัวเบาเขาลึกซึ้งจริงว่ะ วิชาหลบสักนิดนึงนะครับ อ้าว damage ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ โอ้คี20,000ครับผม 27,000กับ30,000อะ แรงครับผม โห แต่อีกคนนึงเขาแรงกว่าหมีกันเนี่ย กระโดดหลบครับผม เอาละ เก้ากระบี่ จ้า ไปเยี่ยง นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเนี่ยขึ้นมาก็ให้เราไปตี เนี่ยให้มันตีให้มีแสงขึ้นมาแล้วเราก็ไปตีอีกอักษรหนึ่งแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวนะ เอ้ย คนอีกคนนึงตียัง อ่ะ เขาตีแล้ว โอเค โอเค เราก็กลับมาล็อกบอสต่อเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว ล็อกบอสดิ ให้ไปตีใครวะเวรกรรม แต่จริงๆอ่ะ เราให้ซับอะไปตีได้เลยครับ ตัว damage ไม่ต้องเนาะ แต่ว่าอันนี้หมีไม่รู้ว่าเขาเป็นกันหรือเปล่าไง เลยวิ่งไปเช็คก่อน แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ปาร์ตี้ลงกันประจำเขาเป็นงานเราก็สับอย่างเดียวไปเลยครับ เอาอีกแล้วเหรอ เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครตี เห็นไหม ถ้าไม่มีใครตีจะโดนสายฟ้า หมดนิดนึงครับ เอาชุบ เอาชุบ ตัวนี้ไม่มีอะไรยากครับ ตัวนี้หมีว่าน่าจะง่ายสุดแล้วแหละ เพียงแต่เราต้องรู้ mechanic นะเนาะ แค่นั้นเอง เฮ้ย อันนี้กระโดดครับ อันนี้ต้องกระโดด เอ้ย ไม่ทันแล้วมั้ง อันนี้กระโดดไม่ได้นะ ต้องตีลังกา แต่ว่าหมีไม่ทันว่ะตะกี้ เจ็บเลยครับผม เอาละ วิชาสุดยอด ก้าวกระบี่ อ๋อ มีคนไปตีให้แล้ว โอเค นายจะเอากับฉันอย่างนั้นเหรอ วิชาก้าวกระบี่เดียวได้ จ้า เอ้ย มันจะตายแล้วไม่ต้องก็ได้ครับ 1% ฆ่าเลยก็ได้เนาะเรียบร้อยครับผม อย่างที่บอกว่าตัว3มันง่ายมันไม่มีอะไรเลยอะตัว3ส่วนบอสตัวนี้นะครับก็ โผล่มาเราก็เข้าไปตีเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับ พอเพื่อนๆมาแล้วก็ลุยครับผม ละเพลงดาบเก้ากระบี่ ช่วยหลบหน่อยครับ เอาละรับไปเลยเก้ากระบี่เดียวได้ เอาฟิบ อ่าฮะ บอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวพอมันใช้น้ำแข็งอ่ะเอ้ยเนี่ยใช้น้ำแข็งเนี่ยให้เราต่างคนต่างเดินหนีอย่าไปอยู่ด้วยกันกับวงนะครับไม่งั้นมันจะโดน damage ทั้งคู่ครับซึ่งไม่ค่อยคุ้มเพิ่งมันมาตีแต่กูว่าเดี๋ยว ทำไมล่มไม่เฮลอ่ะงงมากเลย ล่มต้องเฮลคนแท้งก่อนนะครับ ถ้าล่มไม่เฮลคนแท้งคนแท้งตายก็เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ตอนมันเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยมันตีแรงอยู่ครับก็ให้เราหลีกเลี่ยงนิดนึงนะเดินหนีๆเดี๋ยวสักพักนึงมันจะเอาหัว มันล็อกใครเนี่ยให้เอาคนนั้นเนี่ยไปอยู่หลบอยู่หลังกำแพงครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งชนนะครับก็แค่นั้นเองพอมันพุ่งชนมันติดสตันยาวก็จบเลย เห็นไหมครับเนี่ยคนเนี้ยไปเซียนเนี่ยเห็นไหมเขาจะโดนดาบคู่ล็อกหัวเนี่ยคนที่โดนดาบคู่ล็อกหัวเนี่ยบอสจะพุ่งใส่แค่นั้นครับพอบอสติดสตันเราก็อัดยาวแค่นั้นเองครับ อัดอยู่ เราก็ damage ยาวเลยครับ อันนี้ให้กระโดดนะครับ แค่นั้นเองครับ บอสตัวนี้ก็ น่าจะเก่งสุดในบรรดาบอสแล้วมั้งแต่ว่า มันก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าอันนี้คือมันโหมดธรรมดาอยู่เว้ยมันง่ายเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไปเล่นโหมดยากโหมดยากจะยากกว่านี้เยอะครับอันนี้ก็มาแนะนำแชร์วิธีเล่นทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเล่นไม่ยากนะ อย่างน้ำแข็งมาก็เฮ้ยมึงจะมาหากูทำไม พยายามอย่าอยู่ด้วยกันเห็นไหมอันเนี้ยกระโดดมาโดนวงเดียวกันมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับนี่เหมือน damage ตี้เราน้อยๆปกตินี่มันต้องตายแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวช่วยพอกระโดดหลบซะหน่อย นี่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันล็อกใครครับ เวลามันล็อกใครสังเกตครับมันจะมีกากบาทลงหัวครับ เป็นรูปดาบไขว้อะ โอ้ยมีถอยก่อน เห็นไหมครับพยายามหลบอย่าไปโดนนะครับถ้าตอนที่มันข้างอ่ะถ้ามันแรงมากเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะระเบิดพันเดี๋ยวมันจะล็อกหัว ล็อกหัวใครนะ มันไปล็อกหัวคนนู้นแต่คนนั้นเขาไม่รู้อ่ะโอ้ตายแล้วคุยกูจบเลย เนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะล็อกคนต่อเนี่ย เดี๋ยววิ่งมาหลบหลังสิเนี่ยมานี่มานี่ หลบหลังหิมะเอ้าแต่ละคน เฮ้ยหมี เห็นไหมครับเดี๋ยวหมีสาธิตให้ดูเลยเห็นปะ รอแค่นี้ครับเดี๋ยวมันก็จะมาชนน้ำแข็งเนาะ แล้วน้องก็จะติดสตันไปเองแค่นั้นเองครับเราก็รีบอัดเลยครับรีบฆ่า เพราะว่าตอนช่วงที่บอสติด stun เนี่ยมันจะ stun ยาวเลยครับเรารีบอัด damage เลยเนาะเพราะว่าเหลือ21%ก็บีเดียวได้ชวบโอ้โหสับครับ combo ครับ โอ้ยเร็ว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 โดดก่อนครับตรงนี้โดด3จังหวะนะจะไม่โดน นี่เขาตายกันหมดแล้วเหรอวะเฮ้ยอย่าเพิ่งดิมันจะผ่านอยู่แล้ว เนี่ยตายว่ะยังโดนอันนี้เลือดหมีเลือดเหลือน้อยอ่ะตายแน่ เหลือนิดเดียวเองอ่ะ เขาน่าจะทำกันได้ครับ คือตะเกียบไม่ได้พลาดเพียงแต่ว่าเลือดมีเหลือน้อย คือเมื่อรู้สึกล่ม <laughs> เราจะตายเนี่ยนั่นแหละปัญหาไม่มีคนฮิว 1-1อ๋อ2-1อ๋อเฮ้ย2-1นี้น่าจะชนะอยู่เพราะว่าบอสเลือดเหลืออยู่แค่ 2% ไม่น่ามีปัญหาเนาะ อัดไปเลยครับพัดอัดเลย แค่นี้เองครับสำหรับการชนะบอสนะครับตอนนี้หมีลงที่ขาจรมันก็จะบันเทิงหฤทัยนิดนึงเนาะ <laughs> ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ชิ้นส่วนในการทำของทองแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ผ้าเนี่ยได้4อันแต่ว่าเราไปกด ส่ง quest หรือสักอย่างนึงถ้ามีจำไม่ผิดมันจะได้อีก1เป็น5แล้วก็ เศษหินเขียวได้4เพื่อนๆรอลงอีกสัปดาห์หน้าจะได้อีก4เราก็จะ craft อาวุธได้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ ค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนเรา craft ของทองได้ทั้งตัว CP ต่อชิ้นที่เรา craft ของทองเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ170เนาะ แล้วก็ชุดผู้หญิงชุดผู้หญิงค่อนข้างสวยครับโชคดีแหละที่มีเล่นตัวผู้หญิง <laughs> เห็นตัวผู้ชายแล้ว <laughs> ยังไงก็น่าจะช่วยเป็น guideline ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านบอสได้หมดนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้ของทองทำของทองครบทั้งตัวนะครับ แล้วเกิดเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์แล้วเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวหมีนั่งไล่ทำให้นะครับแล้วเจอกันนะครับ